สวัสดีครับ ผมบอล Aura Visual System นะครับ มาดูงาน Entertainment บ้างนะครับสำหรับตัวนี้ก็คือ Synergy 5 Profile นะครับมาดูสเปคคร่าวๆกันบ้างนะครับ อ่ามาดูด้านหลังนะครับ ส่วนของ Connector นะครับ ก็เริ่มที่ power supply นะครับ ก็คือเป็น main input นะครับ ก็คือเป็นแบบ power con แบบ two one นะครับหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็มี output นะครับหนึ่งช่อง แล้วก็มีเป็น input ดี เอ็ม เอ็กซ์ และ ดี เอ็ม เอ็กซ์ output นะครับ แบบ สี่ ช่อง อ่ามีแบบ ห้า pin แล้วก็ สาม pin นะครับ มีช่องเป็นต่อ network หรือช่อง ArcNet นะครับ มาให้ หนึ่ง ช่อง ก็เลือกได้นะครับ ระหว่างจะใช้เป็น ArcNet หรือว่าเป็นแบบ ดี เอ็ม เอ็กซ์ นะครับแล้วก็มีเป็นฟิวส์ดักกระแสไฟไว้ให้หนึ่ง หนึ่งอันเหมือนกันครับ ตรงนี้ Synergy ไฟ Profile Function แรก Dimmer Linear Function สอง Zoom แคบสุด สี่จุดหก องศา กว้างสุด สี่สิบสาม องศา Color CMY Color CTO Color เป็นแบบ Two Color Generation Function Dynamic Effect อันนี้เริ่มที่ Gobos ก่อน Dynamic ที่สองเป็นฟังก์ชันของ Prism Prism CMY Framing System Base สี่ เบส อ่าฟังก์ชันต่อมา Dynamic Effect เป็นฟังก์ชันของ Visual Animation Wheel Function ต่อมา Pan Tilt สเปคคร่าวๆสำหรับ Synergy ไฟว์ นะครับ ก็มีอยู่ในการประมาณนี้ครับ ถ้าอยากทราบรายละเอียด เพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับ ก็ติดตามได้ทางนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Aura Visual System เลยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ